ข้าวสารแรง ซี พี ยู หวานต้อง I have ซี พี ยู สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk gaming นะครับก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับใครจะเติมเงินอย่าลืมไปเติมที่ร้านเมฆลาช็อปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเติมที่ร้านเขาเขาก็จะสปอนเซอร์ผมต่อถ้าคุณไปเติมเขาเลิกสปอนผมไม่มีค่านมลูกครับ เดี๋ยวผมจะมีการอัปเดตราคาไว้ให้อยู่ใน Discord ของผม ซึ่งก็คือ hookhuuk Genshin Server นะครับ ลิงก์เข้าจะอยู่ที่ Description เนาะและที่สำคัญครับ ขอฝากหน่อยถ้าคุณเห็นว่าคลิปมีประโยชน์สักนิดนึงผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ คุณกำลังประสบปัญหานี้อยู่ใช่ไหม ง่วงต่อให้ตื่นก็ไม่สดชื่น สมองเบลอ กินกาแฟไม่ได้ อ่านหนังสือสอบเท่าไหร่ก็ไม่จำ แถมยังต้องหามรุ่งหามค่ำอีก เราขอเสนอ Limitless เม็ดอมตาตื่น โฟกัสได้ไม่มีหลุด สมองตื่นสดชื่น มีสารสกัดจากชาเขียวและวิตามิน บี แถมได้รสชาติมะนาวแบบเต็มๆ ถ้าเกิดสนใจก็ลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่างนะครับ อย่าลืมเอ่อกดที่ลิงก์ด้วยนะครับ อร่อยจริงๆนะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ damage จากตัว Artifact ใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเซตนี้ที่จะใช้กับชายนะครับ หรือว่าจะเป็นอีกเซตหนึ่งที่ใช้กับดีเฮียนะครับ โดยก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะไปอธิบายก่อนว่าตัว Artifact มันทำงานยังไง เพื่อที่คุณจะได้ไม่งงกันว่ามันทำงานยังไง แล้วก็ค่อยมาดูตัวกราฟทั้งอันนี้แล้วก็อันนี้ซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เอาเรื่อง Artifact ตัว Nymph's Dream ก่อนนะครับ อันนี้ก็แนะนำให้ใส่กับชายนะครับ โอเค การทำงานของมันก็คือเมื่อคุณใส่ สอง ชิ้นนะครับ คุณจะสามารถได้โบนัสความเสียหายน้ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะเหมือนกับตัว Artifact Heart of Depth เลยครับ เหมือนกันเป๊ะๆเลย แต่ว่าผลของ สี่ ชิ้นเนี่ยจะแตกต่างออกไปอย่างชัดเจนครับ การทำงานเนี่ยจะคล้ายคลึงกับตัวธนูโพล่ามากๆนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณทำการโจมตีปกติ ชาร์จโจมตี ทุ่มโจมตี ใช้ skill หรือว่าใช้ ulti โดนศัตรูนะครับ คุณจะได้ stack มาเป็นระยะเวลา แปด วินาทีครับ stack เนี่ยมันได้มาหลากหลายวิธีมากทุกการกระทำของคุณเลยก็ว่าได้ครับ โดยตรงนี้การทำงานของมันสามารถมีได้สูงสุดแค่สาม stack แล้วก็ผลที่ให้จะให้ดังนี้ครับ คุณจะได้ Attack เจ็ดเปอร์เซ็นต์และได้โบนัสความเสียหายน้ำ สี่เปอร์เซ็นต์ครับที่หนึ่ง stack ที่สอง stack จะได้เป็น Attack สิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็โบนัสความเสียหายน้ำ เก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ที่สาม stack เนี่ยคุณจะได้เป็น Attack ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และได้เป็นโบนัสความเสียหายน้ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นครับอย่างมีนัยสำคัญนั่นเองนะหมายความว่าคุณจะอยากให้มันเต็มที่สาม stack เสมอครับ โดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะแยกเรื่องของระยะเวลาของ stack กันอย่างเป็นอิสระเลยนะครับ หมายความว่า stack ทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยมันหมดระยะเวลาแยกกันนั่นเองครับ ฉะนั้นตัววิธีการที่ใช้ที่ดีสำหรับชายก็คือมาถึงคุณควรจะกดแบบนี้เลยครับ กด skill ใส่ศัตรูแล้วกดโจมตีปกติหนึ่งทีแล้วก็ชาร์จโจมตีครับ แล้วก็เอาเบเนตกด ulti ห้ามกด skill ครับ แล้วก็ให้คาซึฮะจริงๆคาซึฮะกด skill ค้างได้นะครับ แต่ว่าผมใช้ไม่กด ulti แล้วกด skill ต่อครับ แล้วจากนั้นเนี่ยคุณให้ชายกด ulti แล้วก็ซัดได้เลยครับ ในความเป็นจริงแล้วคุณต้องให้เซียงหลิงกด ulti ก่อนนะครับ แล้วถึงสลับชายมากดนะ แต่ว่าอันนี้ผมลัดมาให้มันเร็วๆ เพียงแค่นี้ ulti ของคุณก็จะได้ stack ทั้งหมดสาม stack ตั้งแต่แรกแล้วครับหลังจากนั้นเนี่ยตอนที่คุณไปนั่งตี monster นะครับคุณก็จะมี stack สามอยู่ตลอดไปครับเพราะว่าคุณไม่ได้ตีถึงแปดวินาทีแล้วครับโดยปกติแล้วคุณต้องสลับมันติด cooldown ผลที่ให้นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณสามารถมีสาม stack ตั้งแต่ต้นเนี่ย damage คุณก็จะดูดีอยู่ประมาณนี้เลยครับแต่ถึงเวลาเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถมี stack เต็มได้นะครับ damage มันก็จะ drop ลงมานั่นเองครับทีนี้มันก็จะมีวลีเด็ดก็คือตัว Childe ของคุณเองเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันระหว่างใส่เป็นเซตที่เป็นเซตยำเหมือนเดิมแล้วเปลี่ยนเป็นยำน้ำเนี่ยจะดีขึ้นไหมคำตอบคือคุณเห็นตัวเลขแล้วนะครับมันต่างกันอยู่ร้อยกว่าแทบไม่มีความแตกต่างกันเลยครับส่วนสีน้ำก็ตามสภาพที่เห็นสีน้ำมันขึ้นอยู่กับว่าคุณได้โจมตีเยอะแค่ไหนนะครับถ้าถามว่ามันคุ้มค่าที่จะฟาร์มไหมเอากันตามตรงแล้วเนี่ยเซตยำมีโอกาสที่มูลค่าจะสูงกว่าได้ง่ายกว่าใส่เซตสี่ชิ้นครับฉะนั้นคุณจะฟาร์มหรือไม่ฟาร์มอยู่ที่การตัดสินใจของคุณทุกคนรู้อยู่แล้วว่าชายมันเก่งมากเมื่อเล่นกับพวกเซียงหลิงคาซึฮะแล้วก็เบนเน็ตครับไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องฟาร์มแต่ถ้าอยากได้เพิ่มใช่ครับคุณฟาร์มได้วันนี้ผมก็ฟาร์มมาหมดไปยี่สิบแปด fragile resin มันแรงขึ้นอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง damage จริงๆที่มันแตกต่างเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์มันขึ้นอยู่กับ balance artifact แล้วก็เรื่องของ buff ที่คุณมีการแจกให้ด้วยนะครับเอาเป็นว่ามันดีขึ้นแน่ๆแหละแต่ว่ามันไม่ได้ดีขึ้นจนแบบเป็นเท่าตัวหรืออะไรขนาดนั้นเกมนี้ปกติแล้วเนี่ยเวลามีอะไรที่เป็นการอัปเกรดขึ้นมาส่วนใหญ่จะอยู่แค่ประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างนี้แหละครับแล้วก็จะมีคำถามว่าพี่ครับผมให้ Ayato ใช้ได้ไหม Ayato เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจะใช้เซตนี้นะครับการทำงานคือคุณจำเป็นที่จะต้องกดโจมตีปกติแล้วก็กดชาร์จตีก่อนแล้วค่อยกด ulti เพราะว่า ulti ของ Ayato snapshot ครับแล้วก็นั้นคุณก็กด skill แล้วก็ตีได้เลยหมายความว่าตัว ulti ของ Ayato จะมี stack ได้สูงสุดเพียงแค่สอง stack ครับแต่ตอนคุณกด skill แล้วตีครับใช่ครับคุณมีสาม stack ครับถ้ากดเร็วๆดีๆมันก็มีสาม stack ได้ครับถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้ครับแต่ถามว่ามันจะดีแบบ peak ไปเลยไหมมันแตกต่างน้อยกว่าชายแน่ๆครับแล้วก็สำหรับชายคนที่กดแบบปกติคือมาถึงคุณ set up ทุกอย่างไม่ได้เอาชายมากด skill ก่อนแต่ต้นเหมือนที่ผมทำมันนะครับถามว่า damage มันจะต่างขนาดนี้ไหมจะต่างน้อยลงครับแน่แน่นอนนะครับเพราะว่า ulti ของเรามันจะไม่ได้ stack เลยครับเพราะว่าเรากด ulti เลยโดยที่เราไม่ได้กด skill หรือว่ากดตีอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนนั่นเองครับถ้าฝึกได้ก็อยากให้ฝึกไว้เพราะว่า rotate นี้สำหรับชายเนี่ยมันช่วยเพิ่ม damage สำหรับ ulti ได้เยอะมากแต่ถ้าฝึกไม่ได้ขี้เกียจฝึกไม่เป็นไรมันจบ content ได้อยู่แล้วนะครับทีนี้ตัวเซตต่อไปก็คือเซต Vourukasha Glow นะครับผมบอกก่อนนะครับผมยังฟาร์มไม่เสร็จมันไม่ drop ผมพยายามแล้วผมหมดตัวผมมาตีไปสองชั่วโมงกว่าเพื่อฟาร์มอย่างเดียวผมยังไม่ได้เลยบ้าจริงการทำงานของมันก็คือเซตสองชิ้นคุณจะได้ เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าตอนนี้ตัวละครอย่างนีลู่สามารถมีเซตเพื่อเอาไปยาม เอช พี เพิ่มได้แล้วครับแล้วก็กรณีคนที่เล่นเป็นตัวละครอย่างตัวเย่หลาน ซี หก แล้วก็ไม่ได้ทำค่ารีพลังงานอะไรแบบนี้เน้นกด ulti แล้วก็ยิงแรงๆจาก ซี หก เนี่ยก็สามารถย้ายไปใส่ยำเป็นสองน้ำ สองน้ำ หรือว่าเป็นสองน้ำ สอง เอช พี หรืออะไรเงี้ยคือคนที่เป็นเย่หลาน ซี หก มาอยู่ในดันเนี้ยสบายมากครับเพราะว่าจะใส่ เอช พี หรือใส่น้ำมันไม่ได้ต่างกันมากมายขนาดนั้นนะครับแต่ว่าใส่เป็นน้ำน้ำแรงกว่านะครับ ซี หก นะไม่ใช่ ซี หก ใส่ emblem ทุกกรณีนะจริงๆ ซี หก ก็ควรใส่ emblem แหละ damage ระยะยาวมันแรงกว่าส่วนเซตสี่ชิ้นการทำงานของมันก็คือตัวท่าไม้ตายของคุณจะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill ของคุณจะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่เงื่อนไขมันทำให้เอาไปใช้กับตัวละครอย่างเย่หลานไม่ได้นั่นเองครับเงื่อนไขของมันก็คือคุณจำเป็นที่จะต้องมีการโดน damage ครับมันเลยมีแค่ดีเฮียที่ใช้ได้ครับเพราะว่าดีเฮียเมื่อคุณวาง skill ไปแล้วคุณรับ damage มาเนี่ยตัวน้องจะมีการขึ้น damage เป็นเหมือนตัวเลขกายภาพเล็กๆเหมือนที่คุณเห็นในจออย่างเงี้ยแหละครับขึ้นมาใช่ครับคุณก็เลยเหมือนกับตัวเองโดน damage ตลอดมันก็เลยได้ stack ครับและมันต้องสะสมถึงห้า stack ครับมันเลยทำให้มันใช้งานลำบากนั่นเองครับโดยผลของตัว stack ที่ได้มามันจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือตัวเอฟเฟกที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะได้เพิ่มขึ้นอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือคิดว่าเป็น ศูนย์จุดแปด ก็ได้ครับแล้วก็ไปคูณกับห้าเพราะมัน stack ได้ห้าครั้งกลายเป็นอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิริรวมแล้วเลยทำให้ตัว ulti กับ skill ของคุณแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับดังนั้นณตอนนี้ตัวที่ใช้แล้วดีจริงๆแล้วไม่วุ่นวายก็จะมีเพียงแค่ตัวเดียวเลยก็คือดีเฮียครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนอย่างหนึ่งนะครับดีเฮียเปอร์เซ็นต์ damage ที่ได้เนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะนะครับโดย rotate ที่เราใช้ก็จะเป็นตามที่เห็นอยู่ข้างบนนะครับว่าเราอนุมานว่าเล่นเป็น damage ไปเลยนะครับใส่อาวุธประจำตัวให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับกด ulti โดนสิบเอ็ดฮิตแล้วก็คลิกก็คือฮิตสุดท้ายนะครับแล้วก็ skill E เนี่ยมีการ flicker ทั้งหมดประมาณห้าครั้งนะครับ damage ที่ทำให้แตกต่างกันเนี่ยค่อนข้างเยอะครับแต่ เดิมทีดีเฮียไม่ได้แรงแบบแรงอยู่แล้วไม่ได้หมายความว่าคุณใส่ artifact เซตนี้แล้วดีเฮียจะกลายเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้แรงไปเลยแต่ทำ damage ได้แรงขึ้นประมาณนึงเลยครับถ้าเราดูกันเป็นเปอร์เซ็นต์จริงๆเนี่ยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันไม่น้อยนะครับแต่เพียงแต่ว่าต้องเข้าใจว่าเดิมทีดีเฮียไม่ได้แรงอยู่แล้วครับคุณจะเห็นว่าในชายก่อนหน้านี้เมื่อกี้นี้มันก็ดูไม่ได้แรงกว่ากันเยอะนี่แต่ในความเป็นจริงคือชายแปะน้ำให้เซียงหลิงสามารถติดระเหยรัวๆได้แต่ดีเฮียไม่ได้มาแปะน้ำให้ไปเป็นแบบนั้นได้นะครับฉะนั้น damage ของทีมมันก็จะตกลงและอย่าลืมว่าเราเองก็ต้องทำเรื่องของค่ารีพลังงานด้วยเพราะว่าดีเฮียเนี่ยมัน gen พลังงานค่อนข้างน้อยครับแล้วตอนเวลากด ulti มันเก็บเสากลับไปด้วยฉะนั้นใครที่เดิมทีเล่นเป็นดีเฮียสาย damage ไม่ใช่สาย อี เอ็ม นะครับสามารถใช้ได้ครับ damage เพิ่มขึ้นด้วยครับถ้าเทียบกับการที่คุณไปใส่เป็นยามเอาแต่ถามว่ามันคุ้มค่าที่จะฟาร์มไหมเนี่ยอันนี้อยู่ที่ตัวบุคคลนะครับและเตือนอีกหนึ่งอย่างเป็นอย่างสุดท้ายดีเฮีย ไม่ได้แรงขึ้นจนกลายเป็นตัวละคร ดี พี เอส แรงๆนะครับแต่แรงขึ้นครับเปอร์เซ็นต์เยอะแต่เดิมทีไม่ได้แรงอยู่แล้วนะครับแต่น้องมี damage นะครับไม่ใช่ไม่มีแล้วมันก็ใช้จบ Abyss รอบนี้ได้ด้วยนอก Abyss ไม่รู้ไปเล่นกันเองผมเล่นแต่ใน Abyss ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับรอบนี้ก็สั้นๆนะครับมาเพื่อแค่อธิบายสรุปให้ฟังแต่ว่าผมไม่สามารถจะหาเรื่องของเซตอันเนี้ยมาให้ดูเรื่อง damage เต็มๆจริงๆกันได้สำหรับตัวดีเฮียเพราะว่าผมพยายามแล้วมันไม่ drop จริงๆครับขนาดชายผมยังต้องใส่มูลค่ายี่สิบแปดเองครับเพราะว่ามัน drop ให้ผมแค่นั้นนะครับฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการฟาร์มดัน artifact ใหม่ก็แล้วกันครับยินดีด้วยครับพวกคุณได้บ่อนใหม่หนึ่งบ่อนครับและเดี๋ยวอนาคตก็คงจะมีบ่อนใหม่ๆมาอีกก็ใช้ชีวิตในบ่อนอย่างมีความสุขนะครับเพราะว่า end game ก็คือการลงบ่อน สวัสดีครับ